ก็หลังจากที่เราทำคลิปเกี่ยวกับฉายา The Toxic ไปค่อนข้างที่จะหลายคลิปแล้วนะครับ ก็มันก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ต้องทำกับฉายา The Toxic ซึ่งมันก็คือการตีโรงงานนั่นเอง
Okay.
ซึ่งหลายๆคนก็คงรู้ใช่ไหมครับว่าฉายา The Toxic เนี่ยหลายๆคนก็อาจจะเอาไปหาผลเอาไปสุ่มผลอะไรกันอย่างนี้แล้วจะได้ผลดีใช่ไหมครับ ซึ่งตอนเนี้ยในช่องผมอะผมยังไม่เคยทำคลิปใช้ฉายา The Toxic ไป ตีโรงงานเลยครับทุกคน เออ เลยวันเนี้ยเราจะมาทำให้ครบ ก็เราได้ทำสุ่มผลไปแล้วหาผลไปแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาตีโรงงานกัน แล้วเราก็จะมาดูกันว่ามันจะสมฉายาที่เขาว่ากันว่าได้ผลดีที่สุดหรือเปล่า ซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าโรงงานมันเกิดแค่ทุกๆหนึ่งชั่วโมงครึ่งเท่านั้น หนึ่งชั่วโมงครึ่งนี่โคตรนานเลยนะครับทุกคน ก็ผมก็ต้องมานั่งรอในเซิร์ฟวีนะครับหนึ่งชั่วโมงครึ่งได้ตีโรงงานแค่ครั้งเดียว เออทุกคนก็อย่าลืมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราต้องเปลี่ยนฉายากันก่อน ซึ่งตอนนี้ผมใช้เป็นฉายาลาดโฮปอยู่นะครับ เห็นไหมโอเคเดี๋ยว
Okay.
อ่ะ นี่เห็นไหมทุกคน แล้วเราก็จะเปลี่ยนเป็น The Toxic นะฮะ The Toxic ถ้าจะไม่ผิดจะอยู่ประมาณจะอยู่ประมาณเก้าสิบปะหรือไม่ใช่วะ นี่ไงร้อยร้อยหนึ่งนะครับทุกคน มาเปิดใช้ฉายาเลย โอเค เดี๋ยวเรามาเช็คกันทุกคน ปุ๊บ นี่ The Toxic ใช้แล้วนะเรียบร้อย โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้ก็ต้องรอโรงงานมันมาให้ตีนะครับทุกคน ชั่วโมงครึ่งนั่นเอง ก็เป็นเวลาที่ค่อนข้างนานนะฮะ นั่นแหละครับทุกคนก็ใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับสำหรับการทำคลิปนะฮะ โอเคก็อย่าลืมนั่นแหละทุกคนกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราต้องรอโรงงานเกิดก่อนนะฮะทุกคน โอเค ไปรอโรงงานเกิดกันเลยทุกคน เดี๋ยวมาเจอกัน ร้าน KHANTHEP บริการจำหน่ายบัตร Roblox gift card ราคาถูก และยังมีบริการกดผลกด game pass และไก่ตันราคาถูก แถมไก่ตันเขายังมีให้เลือกตั้งแต่ วี หนึ่ง วี สอง วี สาม ถึง วี สิบเอ็ด กันเลยทีเดียว แต่เดี๋ยวไม่ได้มีดีแค่นี้ KHANTHEP ยังมีบริการรับเติมเกม อาร์ วี พับ จี Free Fire และอื่นๆอีกมากมาย หากท่านใดสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ มาทุกคนก่อนโรงงานจะเกิดเรามาหาผลกันก่อน ตอนนี้ผลอยู่พันเมตรโอเค
Okay.
ลืมไปเลยเนี่ยว่าเรายังสามารถหาผลได้อยู่ทุกคน เพิ่งจะรู้ว่าเพิ่งจะรู้ตอนผลมันเกิดทุกคน เออ เราก็หาผลไปด้วยได้ แล้วก็ตีโรงงานไปด้วยได้เว้ยทุกคน แปดร้อยเมตร เดี๋ยวเราต้องเอาเรือก่อน เพราะว่าเรือมันเร็วกว่าบินไปนะทุกคน แปดร้อยเมตรเนี่ยอาจจะเป็นเกาะกะโหลกครับ อืม น่าจะใช่ มั้งอันนี้ก็ไม่รู้ เดี๋ยวต้องลองไปก่อน ตอนแรกกะจะบินไปแล้วแหละ แต่มันช้าเว้ยทุกคน ไปเราล็อกไปเลยฮะ เกาะกะโหลกหรือเปล่า ใช่แหละ เออ ทุกคน เกาะกะโหลก โอเค ตอนนี้ก็เหลือประมาณอีกประมาณครึ่งชั่วโมงครับทุกคนถึงโรงงานจะตีได้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูผลก่อนว่าเราจะได้เป็นผลอะไร เจ็ดสิบสองเมตร ตรงไหนอะทุกคน วันนี้เหรอ ไม่ใช่ อยู่ไหนอะสิบห้าอ๋อ ตรงนี้ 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 ไหนวะทุกคน โอ้โห กิโล มาตั้งไกลให้กิโล ไปรอโรงงานเกิดต่อดีกว่าทุกคน เฮ้อ ดูครับตอนนี้โรงงานเปิดแล้วมาได้เวลาของเราละ
Okay.
มาทุกคนต่อยอย่างเดียวฮะจังหวะนี้ต่อยไปต่อยไปเรื่อยๆผมว่าต่อยอย่างเดียวอะเร็วสุดแล้วไม่ต้องไปใช้สกล skill หรอกยิ่งถ้าเป็นหมัดปลานะทุกคนต่อยรัวกว่านี้อีกแล้วคงเบากว่านี้อะตั้งแต่ผมแบบว่าตีโรงงานมานะผมเห็นคนเขาชอบใส่ skill กันเยอะๆสำหรับผมผมว่าใช้หมัดต่อยอย่างเดียวต่อยรัวๆไปอะจะเร็วกว่าเยอะเลยทุกคนว่าไหมผมมาเวลาผมมาตีกับใครนะมาแย่งมันผมแย่งได้ตลอดเลยนะ ใช้หมัดต่อยอย่างเดียวมาทุกคนไกลละควันขึ้นละ
มา ปึ๊บปึ๊บ
ได้ผลไร โอ้โห diamond ยังไม่ดีว่ะทุกคน แต่ก็ ไม่ไม่เกลือมากเท่าไหร่ยังดีกว่าได้กิโลเหมือนต่อไปหาผลเมื่อกี้นะทุกคนแต่ก็ก็เกลือแหละจริงๆอะ ทิ้งแม่งเลยไว้ตรงนี้แหละฉายา The Toxic ไม่ให้เลยเหรอผลดีๆเนี่ยทุกคนโอเคไปเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งแล้วกันเราไปดูอีกรอบหนึ่งนะทุกคนว่าฉายา The Toxic เนี่ยจะให้ผลที่ดีกับเราหรือเปล่า
Okay.
ไปดูอีกรอบหนึ่ง โอเคครับทุกคนเรามาหาผลกันก่อนเหมือนเดิมตอนนี้อ๋ออยู่ไหนวะเนี่ยเดินมั่วเลย เหมือนจะอยู่ฝั่งฝั่งขวานี่ครับทุกคนเกาะอุซบหรือเปล่าบินไป ปึ๊บ เกาะอุซบหรือเปล่าไม่รู้นะฮะมันอยู่ทางนี้หรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่หรอทุกคนนี่ทางนี้ทางนี้อ่า อาจจะเป็นเกาะสโนไม่ก็เกาะ Dark Arena ครับทุกคน ดูทรงแล้วน่าจะเป็น Dark Arena
Okay.
มาดูกันว่าฉายา The Toxic จะให้ผลที่ดีกับเราหรือเปล่านะฮะ เกิดตรงไหนวะทุกคนเอ่อเกิดตรงนี่ไงอะไรอีกอะผลอะไรอะ โอ้โห เอาอีกแล้วกิโลอีกแล้วรอบแรกก็กิโลโอ้โหเก็บได้ไหมเนี่ยโอ้โหเก็บได้ด้วย โอเคไปทุกคนอีกครึ่งชั่วโมงครับโรงงานจะเปิดให้เราเข้าไปตีได้โอเคไป โรงงานมาแล้วทุกคน มานี่ผลที่สองแล้วนะดูซิว่าจะให้ผลที่ดีกับเราจริงหรือเปล่าถ้า รอบนี้ผมได้ผลไม่ดีจากฉายา The Toxic ผมจะไม่เอา ฉายานี้มาใช้อีกตลอดชีวิต มาทุกคนแล้วก็ต่อยไปเลยทุกคนต่อยไปเรื่อยๆนะฮะยาวๆไปแป๊บเดียวก็จบแล้วต่อยเฉยๆอะ
Okay.
อ้าวมีเกาะ ขอเถอะขอเป็นผลดีๆอะผลหลักล้านก็ได้เว้ยทุกคน มาผลสักสองล้านอะไรอย่างเงี้ยเออน่าจะพอไปต่อได้อยู่ทุกคนเอามาสองล้านขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออให้สมกับฉายาที่เขาว่าได้ผลดีที่สุดหน่อยดิทำไมผมไม่เคยได้ผลดีเลยวะไอ้กับไอ้ฉายาเนี้ย มาทุกคนนี่เห็นไหมจะแตกแล้ว มันจะพังแล้วทุกคนเห็นไหม มาดูกัน ปึ๊บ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  ได้ผลไร โอ้โห diamond โอ้โห ผลเดิมอีกแล้ว คืออะไรวะทุกคน เฮ้ย เอาคลิปเดิมมาใส่ต่อหรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ย เหมือนรอบแรกเลยวะคืออะไรอะ คืออะไรวะทุกคน เหมือนรอบแรกเลย รอบแรกก่อนเราจะไปตีโรงงานเราไปหาผลได้กิโล ใช่ไหมเออ พอไปตีโรงงาน ได้ diamond มา ได้ผล diamond มารอบแรกนะทุกคน เออ แล้วพอรอบที่สองเราไปหาผล ก็ได้กิโลเหมือนเดิม พอโรงงานมาเราตี เราก็ได้ diamond เหมือนเดิม ฮะ คืออะไรอะ่ะ ผมว่าฉายาแม่งต้องต้องต้องแบบเพี้ยนไปแล้ว เราต้องเปลี่ยนกลับเป็นของเราเหมือนเดิมทุกคน ฉายานี้มันใช้ไม่ได้แล้วเว้ย ตอนนี้ทุกคน เดี๋ยวไปหาใช้กันนะฮะ โอเค เราเปลี่ยนเป็นลาดโฮมของเราเหมือนเดิม ก็ทุกคนนั่นแหละครับ เห็นไหมมันเกิดอะไรขึ้นวะ คือได้ซ้ำกันเหมือนกันเดะเลยสองรอบ ทั้งหาผล ทั้งตีโรงงาน หรือมันจะมีพลังงานบางอย่าง หรืออะไร คืออะไรวะทุกคน เฮ้ย ผมเคย อันนี้เหตุการณ์ครั้งแรกผมเลยนะ ผมเคยเจอแบบนี้ครั้งแรกเลย ไม่เคยได้ซ้ำกันเหมือนเป๊ะกันขนาดนี้นะ ทุกคนเคยได้ซ้ำกันเหมือนผมแบบนี้ไหมครับ แบบเป๊ะอย่างนี้เลย ใครได้แบบผมนะฮะ ได้ซ้ำแบบผมอย่างนี้ เหมือนกันเป๊ะอย่างนี้ สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะทุกคน มันอาจจะมีพลังงานบางอย่างอยู่ก็เป็นได้นะ ก็นั่นแหละทุกคนตามที่ผมบอกเลยว่าหลังจากนี้นะฮะเราจะไม่ใช้ฉายา The Toxic อีกแล้ว เพราะว่ามันไม่เคยได้ผลดีให้เราเลย แล้วก็อาจจะมีบางคนนะที่บอกว่าเฮ้ยสูตรไม่เกี่ยวหรอกฉายาไม่เกี่ยวหรอกก็นั่นแหละครับทุกคนก็มันก็คือแบบเป็นการเขาเรียกไงทุกคนเป็นการแบบว่า entertain หรือว่าเป็นการลองเป็นการพิสูจน์หรือเป็นการนั่นแหละทุกคนเพื่อความบันเทิงนั่นเองครับทุกคนก็อย่าไปคิดอะไรมากนะโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะฮะที่สำคัญที่สุดเลยนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรอย่าลืมฝากติดตามชมกันด้วยโอเค see you again next time ครับผมทุกคนบ๊ายบายไปละ
I stay alive 今は一人闇をさまようだけ。それ。